ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแนวทางวันที่ 24 นะคะทุกท่าน ค่ะสถิติของวันที่ 23 นะคะ คลิปก่อนหน้าก็ได้กันไปเยอะเลยนะคะทุกท่าน ได้หลายแต้มกันมากเลยค่ะ ตัวเน้นของใบแยกพิเศษก็เข้านะคะ 41 นะคะ ของวันที่ 23 วันนี้ก็ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่จับตัวเน้นแล้วก็จะวิ่งหรือรูทหรือจะเอาตัวเจาะก็ได้ค่ะ ทีนี้มาดูฮานอยปกติใบแยกก็ได้นะคะ 4334 นะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่ตัวเน้น 11 ไม่มานะคะ 1 ดันไปเข้าพิเศษค่ะทุกท่านใบแยกของปกติค่ะ แต่ก็ถือว่าได้ค่ะ แต้มดีค่ะ ส่วนใบรวมนะคะ เข้าทุกที่เลยเข้าทั้ง2นอยเลยค่ะทุกคนทั้งบนทั้งล่างนะคะ เด้งๆกันเลยนะคะ ของวันที่ 23 จับเน้น 41 41 ก็ออกตรงๆของพิเศษนะคะ แล้วก็ 12 ของพิเศษก็ออกตรงตัวกลับนะคะ แล้วก็ตัวการหลัก 3 นะคะ คิดว่าจะมาก็มาจริงๆค่ะ เป็น 3 4 ค่ะทุกท่าน หลัก 4 ก็ยังได้นะคะ หลัก 4 ได้ 2 แต้ม หลัก 1 ได้ 2 แต้ม แล้วก็ตัวกันยังเข้าอีกนะคะ อันนี้ก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ที่ติดตามคลิปนี้ค่ะ ค่ะมาดูวันที่ 24 นะคะ ทุกคนว่าแนวทางเป็นยังไงบ้าง วันที่ 24 นะคะ เจนี่จะให้วิ่งรูด 6 หรือ 0 นะคะ ตัวเน้นก็คือเน้น 0 มาดูตัวเจาะค่ะว่าจะมีอะไร ตัวเจาะนะคะก็จะเป็น 61 63 64 67 แล้วก็ 69 ค่ะ อันนี้คือหลัก 6 นะคะ มาดูหลัก 0 นะคะ 01 02 04 07 แล้วก็ 08 ค่ะ หลัก 0 ก็จะมีประมาณนี้นะคะฮานอยพิเศษฮานอยพิเศษอาจจะมีเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวลงให้ค่ะ คิดว่าเบิ้ลน่าจะมา ติดเบิ้ลกันนิดนึงนะคะ 6 3 3 5 5 นะคะ ทุกคน อันนี้ก็ตามสัก1 บาทก็พอนะคะ แล้วก็มาดูใบแยกฮานอยปกติค่ะฮานอยปกตินะคะ วันนี้เจนี่จะให้ 6 หรือ 5 นะคะ ตัวเน้นก็คือเน้น 6 นะคะ ทุกคนเลือกจับได้นะคะ ว่าจะวิ่ง 6 หรือ 5 หรือรูท 6 หรือ 5 นะคะ แต่ตัวเน้นเจนี่ก็จับให้คือหลัก 6 นะคะ หลัก 6 นะคะ ขอตัวเจาะก็จะมี 6 1 6 3 6 5 แล้วก็ 6 8 6 9 ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้มาดูหลัก5นะคะ หลัก5ก็จะเป็น50 52 54 56แล้วก็57ค่ะ56 65โอเคค่ะทุกคน ค่ะของฮานอยปกติก็จะมีประมาณนี้ค่ะทุกท่าน สำหรับใบแยกนะคะส่วนใบรวมค่ะก็เช่นเคยค่ะเราก็จะจับตัวเด่นของทั้งสองนอยมานะคะ เอาหลักศูนย์ก่อนนะคะ หลักศูนย์แล้วก็ จับตัวเด่นของ หลักหก ปกติมา ค่ะแล้วก็ติดเบิ้ลก็ยังตามกันไปนะคะเบิ้ลเผื่อ คิดว่าถ้าเข้าของ ปกติวันนี้พรุ่งนี้น่าจะเข้าพิเศษค่ะทุกคนติดเบิ้ลตามเบิ้ลกันเบาๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีแนวทางประมาณนี้ค่ะทุกคนก็เลือกจับดูนะคะตัวเด่นให้ยึดใบมัดรวมของทุกวันไว้นะคะทุกคนเพราะว่าสถิติใบมัดรวมจะเข้าดีกว่าใบแยกนะคะ เลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ยังไม่อันนี้เยอะนะคะทุกคนไม่เสียเยอะนะคะ อันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ0ถึง6ตัวเน้นคือเน้น0นะคะ0ก็เทไปทางพิเศษ6ก็เทไปทางปกติดูนะคะสำหรับใครชอบตัวไหนก็จับเอานะคะทุกคน ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะคลิปนี้มีประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะ